ครับเมื่อนี้มาสีดหญ้า นะครับหญ้า อันนี้สามร่องนี่สีดเอ่อ หญ้า ดูดซึมเนาะยาดูดซึมไกลโฟเซต นี่สามร่อง นี่ร่องนี้ร่องนี้ร่องนี้ เห็นไหมครับหยอดมันเหลือง ผมสีดอะใช้ยาหลายหรอกผมสาดเลย แต่ว่าได้สีดทำเนาะสีไรร่อง มันเหลืองแต่ว่าหญ้าก็ตาย บ้านพวกนี้ผมว่าสิเก็บใบแคบก่อนนะครับ ผมใส่ถังพ่นเลยผมมาพ่นแล้วครับหมู่บ้าน ทางทางนั้น หญ้าใบแคบมีแต่วักนี่เนาะครับนี่ นี่ประมาณหาหกร่อง ยาวมาหอดร่องประมาณนี้ ยาวไปสุดนี่ครับ ผมใส่เครื่องสีเลยเครื่องพ่นเลย ส่วนมากก็เป็นหญ้า นี่ครับ กับหญ้าขจรจบหญ้าคอมมิวนิสต์ห้อง นี่ ไปครับหญ้า ไถเบิกออกแล้วนะครับนี่ ฟังคุณจะบ่บ่บ่มีเนาะ มีแต่ฟังนี่แหละประมาณไรกลัวๆนี่ครับ ผมฉีดไปแล้วฮอด นี่ฮอดตอนี่ หมู่บ้านนี่ ใส่ยาใบแคบเนาะตรงนี้ เดี๋ยวอีกเจ็ดมือผมจะมาถ่ายให้เบิ้งเลยนะครับ ว่ามันจะ อัน ตายดีขนาดไหน ดินซุ่มนะครับนี่ที่มาสีด ฝนตกไปสองมือที่แล้วฝนตกแห้ง หญ้าไงเราได้ครับ หญ้าขจรจบหญ้าก็ไม่มีเท่า นี่ แบบนี้ครับ ปนกันเลยกับต้นมัน เอาผมสีสีดออกไม่รู้มันจะได้ผลดีบ่ ไถเบิกสองเทือแล้วครับนี่จะมีตรงนี้แหละ แล้วก็ฟังนี่แต่ตอนนี้เนาะ ยาวไปหอดผม ฟังผุดจะบ่มีเนาะ มีฟังเดียวนี่หญ้านี่ เดี๋ยวผมจะลองสีดบ้าง ใส่ยา ใบแคบเนาะ ฟิกซาโลพอป ตรงนี้ประมาณ ไร กูกลัวสองไรเนี่ยว่าถึงสองดอก ใส่ถังเลย เอาไถเข้ามา ผมเห็ดมันแล้วผมเห็ดลองตำนะครับนี่ พอดีของลองตำกับรถไถเข้ามาได้ ใส่รถรถไถสมซีซีแรม ไถเบิกกบได้ มันก็หลอดไตทองได้นะครับ รถสี่สิบแรง มันจะบ่ชนนะครับ มันก็อยุดไตทองรถนี่ ว่าลองมันต่ำเลย ตรงนี้ฉีด ไกลโฟเซตไปแล้ว ยาที่ผมใส่ก็ มีสองตัวยาเนาะ เป็น อันนี้ ของโกเวีย ซื้อสามัญก็อย่าง ควิก ควิชาโลฟอบ พีเอทิน นี่สองตัวเนาะ อีกตัวหนึ่งเป็น หมาแดง แต่ว่าสามัญคือกัน นี่ตัวนี้เป็นหมาแดง พิกาโลพอบคือกัน ทีแล้วผมก็จะเอาเอ่อ ถ้าอันนี้ยุบลงผมก็ไถกบไถกบเลยใส่พานยกล่องเนาะครับ ไม่ได้ใส่พานอ่ะ ที่เป็นคานนั่นกบ ใส่พานยกล่องเลย กบแล้วผมก็จะ เอา กูโฟซิเนตมาลงมัน กูโฟซิเนตสีดไล่ไป เดี๋ยวอีกเจ็ดมือผมสิมาท้ายให้เบิ้งไหมนะครับเนาะ